เมื่อมีอายุมากขึ้น เครื่องทุ่นแรงมีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตนะคะ โดยเฉพาะต่อการรดน้ำต้นไม้ การรดน้ำต้นไม้เราจะใช้สายยางฉีดพ่นก็ได้ค่ะ แต่เมื่อต้องการให้ปุ๋ยทางใบ ก็ต้องใช้เครื่องทุ่นแรงช่วยนะคะ เมื่อก่อนย่าย่าแบกถังฉีดปุ๋ยนี้สบายๆค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ต้องถนอมเรี่ยวแรงเอาไว้บ้าง บางครั้งเลยยกมาวางที่เก้าอี้ แล้วใช้เหล็กที่ติดมากับถังฉีดพ่นออกไปค่ะ ก็ดีเหมือนกันนะคะ เราไม่ต้องแบกอยู่บนหลังตลอดเวลา
ย่าย่ามาแล้วจ้า
การผสมปุ๋ยทางใบลงไปในถังจะสะดวกมากค่ะ ในการฉีดพ่นให้น้ำเป็นละอองฝอย จะช่วยเพิ่มความชื้นให้ต้นไม้ ลดฝุ่น และจะช่วยการระบายอากาศได้ดีขึ้น โดยกดปุ่มตรงนี้ให้เกิดไฟ แล้วเครื่องก็ทำงานค่ะ ชาร์จไฟเวลากลางคืนนะคะ เวลาฉีดพ่นเราก็บีบก้านสีดำเข้ามานิดหน่อย น้ำก็จะเป็นละอองฝอยตามที่ต้องการเลยค่ะ ไม่อยากแบกก็วางบนเก้าอี้ แล้วเราก็สามารถเดินฉีดพ่นน้ำซึ่งผสมปุ๋ยทางใบไปด้วยนะคะ จะทำให้ต้นพืชได้รับปุ๋ยทางใบทั่วทั้งสวนเลยค่ะ โดยเราก็ไม่หนักและไม่เหนื่อย เราแค่เคลื่อนย้ายนะคะ เมื่อย้ายตำแหน่งก็เลื่อนเก้าอี้ไป และเลื่อนถังไปวางตรงตำแหน่งใหม่ ปุ๋ยทางใบที่ใช้ประจำสวนนี่แหละค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ย่าย่าก็ใช้การทำโดยใส่ในถังใหญ่เลย ขนาด ห้า ลิตรนะคะ ก็ใช้ได้นาน ไปวางตามจุดต่างๆของสวน เมื่อเราจะใช้ก็หยิบใช้ได้สะดวกค่ะ นี่ต้นอโกลนิมาอุดมทรัพย์ค่ะ นี่คือดอกที่เหี่ยวนะคะ อุดมทรัพย์ออกดอกทั้งสองยอดเลยค่ะ นี่ยอดลูก ข้างบนนี้ยอดแม่ ย่าย่ายังไว้เป็นกอนะคะ ยังไม่แยกออกจากกัน ให้อยู่เป็นกออยู่ค่ะ ตอนนี้อุดมทรัพย์ต้นโตมากเลย สิ่งที่ใช้ประจำในสวนคือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ใช้สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ในสวนย่าย่าเต็มไปด้วยต้นไม้นะคะ ก็กลัวว่าเชื้อราหรือเชื้อโรคต่างๆ จะแพร่ระบาด เพราะว่าต้นไม้แออัดกันมาก ย่าย่าเลยใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นประจำ ไม่มีเชื้อโรคต่างๆเลยนะคะ ทั้งที่ต้นไม้เบียดเสียดกัน เวลาเดินไปชมต้นไม้ เราต้องทำตัวบางๆค่ะ <laughs> ต้องเขมวหน้าท้อง มิฉะนั้นร่างเราจะไปชนกับใบไม้ หากเราต้องการประหยัดปลูกต้นไม้โดยไม่ใส่ปุ๋ย แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เพราะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้ประโยชน์มากมายกับต้นไม้ค่ะ ย่าย่าผสมลงในน้ำและฉีดพ่นอย่างนี้เป็นปกติสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ แล้วแต่จังหวะเวลา หากไม่มีเวลาว่างจริงๆก็ต้องทำให้สัปดาห์ละหนึ่งครั้งค่ะ หากพอมีเวลาก็สัปดาห์ละสองครั้ง ต้นไม้จะรู้สึกมีชีวิตชีวา ต้นไม้สดชื่นนะคะ เหมือนต้นไม้ได้รับสารอาหารพิเศษ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทำไม่ยากค่ะ ทำไว้ใช้ ไว้คู่สวน นอกจากบำรุงต้นไม้แล้วบำรุงดินด้วยนะคะ ดินตายดินที่ต้นหญ้าไม่ขึ้น หรือต้นไม้อะไรไม่ขึ้นเลย หรือดินแข็ง เราเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปราดรดนะคะ ประมาณหนึ่งเดือน ดินเหล่านั้นก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ จะมีต้นหญ้าเล็กๆเกิดขึ้น และเราสามารถปลูกต้นไม้ที่ดินเหล่านั้นได้นะคะ ไปฟื้นฟูให้ดินมีชีวิต ซึ่งในคลิปย่าๆก็เคยทำไว้แล้วค่ะ การฟื้นฟูดินตายให้มีชีวิต โดยใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เราเลือกฉีดพ่นในช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้ค่ะ หากช่วงเช้าก็ควรจะก่อนเวลา เก้าโมงนะคะ เพราะหลังจาก เก้าโมงเช้าแล้วอากาศจะร้อนจัดมาก จะทำให้ต้นไม้ใบไม้ดูดซับจุลินทรีย์ได้ไม่เต็มที่ ใบไม้ก็จะแห้งไปก่อนนะคะ เพราะแดดร้อนจัด แต่ย่าส่วนมากจะใช้ช่วงเย็นค่ะ ช่วงเย็นเรามีเวลายาวขึ้นในการที่จะฉีดพ่น เพราะว่าหลังจากเย็นไปแล้ว ดวงอาทิตย์ก็ไม่ได้ส่องแสงมาแล้วนะคะ ใบไม้สามารถดูดซับจุลินทรีย์ได้ยาวนานขึ้น ได้ตลอดทั้งคืนเลย เพราะกลางคืนบรรยากาศก็จะมีความชื้น เมื่อใบไม้ดูดซับไว้เต็มที่ พอรุ่งเช้าเขาเจอแสงแดดแสงอาทิตย์ ใบไม้ก็สังเคราะห์แสงได้เลยค่ะ และใบไม้ก็จะเก็บความชื้นไว้ในใบของตัวเอง ทำให้รู้สึกว่ามีใบอิ่มน้ำ มีใบอวบอยู่ตลอดเวลานะคะ วิธีการนี้เพื่อนๆลองนำไปทำดูนะคะ สามารถใช้ได้กับไม้ใบและพืชผักสวนครัวค่ะ เพราะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นประโยชน์กับต้นไม้ทุกชนิดนะคะ ก็ต้องขออภัยน้องๆนะคะ ที่บอกว่าให้ช่วยนำไม้ใบสวยมาสลับกับพืชผักสวนครัว แต่บางครั้งย่าๆหนักไปทางพืชผักสวนครัว พอดีขายต้นพันธุ์อยู่ทางนั้นด้วยค่ะ จึงหนักไปหน่อย วันนี้จึงพาไม้ใบสวยมาได้ชมกันนะคะ แต่ทั้งไม้ใบสวยและพืชผักสวนครัวก็ยังมีอยู่ประจำบ้านค่ะ ต้องแบ่งเวลากันนะคะ สองมือทำอะไรก็ได้ไม่มากค่ะ อยากจะเป็นทศกัณฐ์มียี่สิบมือ แต่ไม่ชอบมีสิบหน้านะคะ <laughs> หน้าเดียวก็เหนื่อยแล้วค่ะ อยากมีมือหลายมือ แต่มันก็คงเป็นไปไม่ได้นะคะ นอกจากเราต้องจัดเวลาให้ตัวเอง ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ เอ่อ เพื่อนๆมีอะไรแนะนำหรือคอมเมนต์มาได้ค่ะ เผื่อว่าย่าย่าไปปรับปรุงช่องอย่างไร หรือนำต้นอะไรมาให้ชมกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย